สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ได้มากับพี่ตั๊กนะครับ
ครับสวัสดีครับตักนะครับผม
วันนี้นะครับเราเนี่ยจะพาพี่ๆนะกลับมาที่บึงผีโพงนะ
ครับผม
จะมาตามหาพ่อน้องมอสนะที่โดน
ใช่
ไล่ฟันนะ
ใช่ไม่รู้ว่าใครนะ ไม่รู้ใครกันที่จะได้ฟันแล้วก็ผมตอนที่ผมไปเห็นเนี่ย พ่อน้องมอสเองน่าจะโดนฟันหลายทีเหมือนกันนะก็ไม่รู้ว่าเจ็บหนักหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือผมเนี่ยกลับมาดูกับจินดานี่ที่นี่ประมาณ2 รอบแล้วนี่ก็เป็นครั้งที่3แล้วแหละแต่เบสไม่ได้มา ไม่ได้มาด้วยนะ
ครับผม
นี่ก็
ผมก็เลยมา
อืม
ช่วยหากันด้วยนะไม่รู้ว่า
ใช่
เขาเนี่ยบาดเจ็บเยอะหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม
เยอะไหมพี่ตั๊ก
ตอนนั้นไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูแผลเขาไงคือเขาวิ่งหนีไปก่อนไงคือเหมือนเขากลัวจัดเลยอะ
อืม
แล้วเขาวิ่งหนีไปก่อนแล้วก็ที่แปลกก็คือผมไม่รู้ว่าลุงเขาเนี่ยเข้าไปทำอะไรในฝั่งโน้นนะในป่าฝั่งโน้นนะเพราะป่าฝั่งโน้นอ่ะ มันมีหมู่บ้านคนอยู่นะ
อืม
ก็ผมคิดว่าลุงแกน่าจะหลงเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็น่าจะโดนคนในหมู่บ้านนั้นนะไล่ฟันกลับมานะ
อืมก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่า นี่เลยนะครับทุกคน เรามาก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้วนะ
เอากว่า
ใช่เพราะว่าวันนี้พี่ตาก็มาหาแล้วนะแต่ว่าไม่เจอใช่ไหม
เมื่อเช้ามาเมื่อเช้ามาช่วงเช้านะแต่ว่าไม่เจอวันนี้เราก็ลอง ผมก็เลยลองมาช่วงเย็นดูนะ
ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วก็วันก่อนผมก็มาวันก่อนพี่มาตอนประมาณ วันเวลาวัน1 ทุ่มกว่ามั้ง1 ทุ่มกว่า2 ทุ่มนั่นแหละ
เจอไหมไม่เจอ
ไม่เจอ
ไปเรา
เมื่อเช้าก็มาแล้วก็วันนี้ก็ครั้งที่สามรอบที่สามแล้วนะที่มาเนี่ย
ลองไปหาดูว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ ดูแล้วก็น้ำเนี่ย ลดเยอะเลยนะทุกคน
เยอะแล้วก็เริ่มจะเน่าเสียนะเน่า
น้ำเนี่ยเหม็น
เหมือนเริ่มมันมีกลิ่นแล้ว
พวกปลาเนี่ยน่าจะเยอะอยู่นะ
ปลามีแน่นอนทุกคน
ปลาไหลอะนะ
ใช่
ถ้าเรามาปักเบ็ดจะได้ป่ะไม่รู้
ไม่แน่นะผมว่าได้นะ
เม็ดนี้เม็ดอะไรเนาะ
นี่เล็กเดียว
กินได้ไหมพี่ตัก
ได้กินได้ไม่ดำๆกินได้อยู่ ไม่ดำๆคือสุกละ
ไป ดีเว้ย
อย่าสิอย่าสิเราไม่รู้จักเลยเท่านั้น อย่า
มันเกี่ยวใช่ไหมเกี่ยวแน่นเลยนะไอ้น้ำเยี่ยวเนี่ย
ดีแบบน้องเนี่ย มียูรูเผื่อ
รีบอ่ะ
มียูรูเผื่อ มียูมาเพื่อนเดียวเดียว มียูดู
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนู้นกันนะครับทุกคน
เราไป เราคุยกันว่าเราจะไปดูฝั่งนู้นนะก็เป็นที่ที่ผมเนี่ยเคยประมาณประมาณครั้งหนึ่งแล้วก็เจอชายปริศนาอยู่นะ นี่มาไม่มืดมากไม่รู้ว่าเป็นยังไง
โอ้โหทุกคนดูน้ำดิ น้ำเนี่ยเริ่มเน่าแล้วนะครับ ที่แรกเนี่ยน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนะ อันนี้น้ำเริ่มเน่าแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินหาดูทั่วเลยพี่ตั๊ก ไม่เจอพี่ตั๊ก โอ้โหเบอร์นั่นแหละ ฮะ
มาเสียเจ็บ
มาได้ลุงคุณนะ
แต่อีชิชูเชียวนะ
แบบเนี้ย แต่กูมองโจได้เอิดอะ
ไม่ใช่
โห รู้สึกว่าใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมากเลยนะพี่ตั๊ก มันจะเข้าถึงฤดูอะไรนะฤดูแล้งแล้วเหรอ
มันฤดูหนาวแบบนั้นจะร่วงงี้แหละหน้าหนาวไหม แต่ว่าปีนี้ต้องบอกก่อนพี่ว่าปีนี้หนาวไม่รู้ว่าที่พี่ๆอยู่เนี่ยหนาวหรือเปล่าแต่ว่าที่นี่คือ
แต่ว่าไม่ค่อย ตอนคืนนั้นหนาวนะกลางวันโคตรร้อน
ตอนคืน กลางวันร้อนมากกลางคืนหนาว กลางวันนี่ร้อนรู้สึกว่าร้อนนะ เหมือนไม่ใช่หน้าหนาวเลยคนต้องบอกว่า ทุกๆปีมันจะหนาวกว่านี้เยอะเลยนะ
อืม
ปีที่แล้วก็หนาวนะ
จริงๆอะปีใหม่อะหนาวมากนะ
ใช่ครับ
บางทีติดลบเลยอะ
ลบไป
ฮะ
ติดลบไปเลย
ติดลบดิไม่มีบวก
หนาวจริงแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าร้อนอากาศร้อนมากวันนี้ผมไป เก็บของเก่ามาก็โหโคตรร้อนเลย
ร้อนจริง
ไปลงไร่ผมไปหาเก็บของเก่าเลย ร้อนมากวันนี้ทำหลายอย่างเลย
เดินเดินบนลูกอะ เดี๋ยวทางอยู่เฉยปั๊บปั๊บ
มาก็มา
ฮะ
มีก็มา
เปิดกันนะ
เห็นไหม
ที่พี่ตั๊กเจอนี้ตรงไหน
ข้างล่างนู่นอ่ะ
อ๋อที่โดนไฟข้างหน้านู่นเลยเหรอ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน
นี่กองไฟที่ลุง เขาเคยมาก่อไว้
อืม
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าลุงเนี่ย จะอยู่ในหมู่บ้านที่ผมพูดถึงหรือเปล่านะ ก็คือข้าง
อาจเป็นไปได้นะ
ในนู่นอ่ะมันจะมีหมู่บ้านอยู่แต่ว่า
ไปเดี๋ยวเราลองไปหา พ่อน้องมอสกันเลยดีกว่าว่าจะเจอ
เดินเข้าไปลึกเหมือนกัน
หืม
เดินเข้าไปลึกเหมือนกันนะว่าจะถึงหมู่บ้านอ่ะผมก็ไม่ค่อยไปนะทุกคน แต่ว่ามีคนบอกว่ามีหมู่บ้านอยู่นะแต่เป็นแบบไม่รู้ว่าเรียกเป็นหมู่บ้านได้ป่ะเพราะมันมีบ้านอยู่ไม่กี่หลังเองไง ระวังด้วยวันนั้น เหมือนมันยังอยู่นะแต่ผมมาดูวันเนี้ยไม่เจอนะ เราก็ต้องระวัง
ดีนะพวกพี่ตั๊กมาแล้วช่วยทันอ่ะ
ตอนนั้นเขากลัวมากเลยนะทำไมเจอรอบที่แล้ว
ถ้าช่วยไม่ทันนี่ไม่รู้ว่า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะ
ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนนะก็คือเมื่อเช้าที่ผมมาผมไปดูฝั่งโน้นเป็นไงแต่ว่าไม่เจอผมก็เลยมาดูฝั่งนี้ เย็นนี้เรามาเราก็เลยลองมาดูฝั่งนี้ก่อนเพื่อเราจะเจอนะ โจ
มันมีเสียงอะไรไม่รู้นะ
ได้ยินเสียงอยู่
เสียงหรือว่าเสียงนก
ไม่รู้อ่ะ ผมได้ยินเสียงนะผมไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินไหมนะ
ไปเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
เสียงมาจากไหนวะ เฮ้ยที่ผมบอกมันมีหมู่บ้านอยู่ข้างบนนู่นแหละ
นมอนเอาเวดาอมูนาโลดาโอคะไร
ไม่เหรอ
โอคะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอเลไลนะ เราเนี่ยก็ได้พา แม่น้องมอสแล้วก็พี่ชายน้องมอสเนี่ยไปอยู่ล่าแล้วนะทุกคน
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ตั๊ก
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวก็กลับนานๆก็มาส่งเขาทีนะเพราะเขาก็ บางครั้งเขาคิดถึงที่นี่เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ค่อยมา
ผมก็ไม่ได้ไปเยี่ยมแกเนี่ยนานแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาอยู่กินกันยังไงนะอยู่ไทยไล่นู่นเลยนะข้างล่างนู่นน่ะ
เบสเนี่ยเพราะเบสอยู่คนละที่กับเรานะ
ใช่
แล้วผมกับจินดาก็คือไปหาแกตลอดนะ เบสจะอยู่คนละที่ก็เลยจะไม่ค่อยได้มา
เดี๋ยว ว่างๆเนี่ยจะแวะเข้าไปเยี่ยมเขาสักหน่อยนะ ไปเที่ยวหาเขาสักหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปหาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะนานแล้วนะเป็นอาทิตย์ละ เขาอยู่กินสบายไหมพี่ตั๊ก
โอเคนะแต่ว่า ไม่รู้ก็คือ เหมือนพี่ชายเขายังไงไม่รู้
เป็นไรไม่ชินป่ะ
อาจจะไม่ชินนะแต่แม่เขาอยู่ได้นะ
แม่เขาอยู่ได้ใช่ไหม
แม่เขาอยู่ได้แต่พี่ชายเขาแบบ ก็คือยังเป็นคนเงียบๆเหมือนเดิมอะจะไม่ค่อยพูดค่อยจาเท่าไหร่พี่ชายเขาอะ จะแบบเงียบๆเลย แล้วถามคำเขาก็พูดคำนะ คนพี่ชาย
ถ้าไม่ค่อยชินอย่างเงี้ย บางทีเขาอาจจะกลับมาอยู่แถวป่านะระวังรังแตนะ
ถ้าได้หลังนี้เราจะไม่เงียบเราจะร้องลั่นป่านะ คือเดินหลังนี้เข้าไปอะ จะร้องลั่นป่า
บิน เยอะมากเลย
อุ้ย
ไม่รู้ว่าหลบก่อนอะ ไม่คุ้มเอาตาบวมนี่ไม่ไหวนะ
ตาบัวไม่ใส่คลิปให้พี่ดูไม่ได้นะ แต่แล้วเดี๋ยวผมหาไอ้เบสเองถ้าเบสโดนอ่ะ โจ้
ไอเราก็ไม่เจอด้วยไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนนะ
คือที่เรามาเราเป็นห่วงเขาจริงๆนะก็คือเรามาสามผมมาสามครั้งละครั้งที่สามมากระเบสนะแต่ว่า ลองคิดดูว่าถ้าไม่เจอจริงๆก็คงจะ ยังไงทำยังไงยังไม่รู้เลย ก็คือมาทุกรอบก็คือไม่เจอแกเลย ก็ยังไม่รู้เลยว่ารอบนี้จะเจอแกหรือ
ผมเนี่ยไม่ได้มาที่บึงเนี่ยนานแล้วรู้สึกยังไงไม่รู้ เงียบๆเงาๆยังไงไม่รู้เนาะ
มันเงียบๆนะตั้งแต่เราไม่เจอลุงแล้วเนี่ย
ใช่
ถ้าเราไม่เจอลุงมันดูเงียบๆหน่อยนะ แล้วก็คือแม่น้องมอก็ไม่อยู่ที่บึงนี้บ่อยแล้วไง
ใช่แม่น้ำมอสเนี่ยก็ไปอยู่ที่ไร่แล้วนะเราก็ได้พาเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไร่กันแล้วล่ะ
เนี่ย
พี่น้องเขาอยู่ด้วยเหรอ แกมาอย่างมากเลยเดินลูก
เดี๋ยวลองเข้าดูข้างในนะทุกคนเพราะ มันมีไม่กี่ที่ที่เขาจะอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันไม่มีจริงหรือเปล่าต้องมารอลุ้นเอา
โอ้นก
นกไก่
นกเขาไม่ใช่นกเราไม่ต้องยุ่ง นะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ที่เราเคยเจอ ไม่อยู่ด้วย
แรงแบบเงียบ เงียบเชียบมากคนต้องบอกก่อนว่ามันเงียบมากคนเนี่ย เงียบจนวังเวงอะ
ไปเดี๋ยวเราลอง เดินหากันเลยดีกว่าพี่ตั๊ก
ไม่เจอกันนะ ถ้าไม่เจอคงจะต้องกลับอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าผมจะได้กลับมาที่เดิมเมื่อไหร่นะ
เราก็ไม่ได้ซื้ออะไรติดไม้ติดมือมาด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราเจอก็เราก็ต้องนัดเขาไว้ว่าให้รออยู่ตรงนี้
พี่จะซื้อมาแล้วแต่ว่า เมื่อเช้าเอามาแต่ว่าวันนี้ตอนเย็นเนี่ยตอนมาลืมเอามา เมื่อเช้าซื้อมา
ซื้อมาแต่ลืมเอามา
พี่แบบ วันนี้ลืมเมื่อเช้าเอามา
อีกอย่างเราไม่แน่ใจได้ไงว่าเราจะเจอหรือเปล่าไง
เราไม่แน่ใจแต่ว่าพี่ตอนแรกก็กะจะตั้งใจจะเอามาอยู่แต่ว่าแบบพอเตรียมของไปมาลืมเลย แล้วก็จะกลับไปเอาก็ ไกลกันนะ
ไกลดิ
กลับไปเอาแล้วก็กะจะเดินกลับมาถึงนี่เลย ไม่กลับไปดีกว่าคือข้างในก็มานี่ก็เย็นแล้วเราก็เลย มาถ่ายพี่ดูเลยนะพอนี่ก็เย็นแล้ว
ไปทุกคนเดี๋ยว เราเนี่ย เดินหากันเลยดีกว่าถ้าเราเดินหาไม่เจออย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับแล้วแหละพี่ตั๊ก ไป ทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้แยกหากับพี่ตั๊กแล้วนะพี่ตั๊กเนี่ยหาฝั่งนู้นนะส่วนผมเนี่ยลองเดินหาแถวๆขอบบึงนะครับ นะตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยก็ตกดินแล้วนะ อากาศเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยแล้วก็ใกล้มืดแล้วด้วย พี่ตั๊ก เจอเปล่า
ไม่เจอเนี่ย เมื่อกี้ตรงป่าเนี่ยเราจะไม่ได้หากันเลยเรากลับมา
เราจะเจอเปล่าเนี่ย แถวขอบบึงนี้ผมก็หานะแต่ว่าหาไม่เจอ
ที่เราถ้าไม่เจอเราก็ต้องกลับ เออ
<coughs> ไม่เจอเราก็ต้องกลับแล้วแหละ นี่นะครับพี่ๆขอบบึงเนี่ย เราก็ไม่เจอนะ เดี๋ยวลองไปดูข้างล่างเลย ปึ๊บ เดี๋ยวผมขึ้นไปหาพี่ตั๊กดีกว่า แถวบึงนี้ไม่เจอนะครับพี่ พี่ตั๊ก เจอป่ะ ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรเลย ฮะ ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
รู้ว่าเหมือนอะไรมัน
ได้ยินฟังไหน
ผมได้ยินฝั่งนู้นอะ
ใช่เหรอลองเข้าไปดูป่ะเพราะว่าฝั่งนู้นเราก็ยังไม่ได้เดินเข้าไปดูกันเลย
นี่อีกละ ก็คันมากเลยนะ ตัดเลย
นี่คุยไม่เนี่ยเลย
ฉันนี่
เสือ อยู่ไหนล่ะ ไป
ไอ้สัตว์อะ
เป็นไร
หนอน
เดี๋ยวนอนล่ะ
ไม่อยู่โดนหนอน คันมาก ไม่รู้ว่าเราเนี่ย หาก็ไม่เจอ
เดี๋ยวพี่ตาลองเดินไปดูฝั่งนู้นนะเดี๋ยวผมจะลองเดินดูฝั่งนี้
ได้เยอะ
ฮะ
เดี๋ยว
มาได้นั่นแหละ เมื่อ
พูดเหรอ
เฮ้ยดูเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าจะเจอ
เราเนี่ยจะได้ยินเสียงมอไซค์นะครับพี่ๆเพราะว่า ทางเนี่ยอยู่ฝั่งข้างหน้านู่นนะ
วิบากนะ
ใช่พวกวิบาก
แต่เมื่อกี้เรามาตรงนี้แล้วไม่เหรอเบ๊
ใช่เราเอ้ยแต่เราไม่ได้เดินมาทางนี้นะเราเดินอ้อมฝั่งนู้นไง
ทางนู้นเหรอ
เออถ้าเราเจอ
แล้วข้างหน้านี่จะมีอีกอะ
ก็ลองเดี๋ยวเราจะลองเดินทั่วๆดูฝั่งนี้ดู
หน้านู่นเป็นหมู่บ้านไม่รู้เป็นสูงไปดิให้พี่เขาดูข้างนู่นเป็นมีควันอยู่ใช่ปะ
ไหน
ทางนู่นอ่ะ
นู่นเลยนะ
ก็คือเป็นหมู่บ้านแล้วก็มีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะแต่ว่าไม่ใช่หมู่บ้านเราที่อยู่กันนะ
อืม
บ้านเราก็ห่างไป ก็คือต้องบอกว่ามีหมู่บ้านอยู่แต่ว่าเสียงวิบากมันจะใกล้กว่าหน่อยนะ
ใช่ ก็ใกล้มืดแล้วนะ
นั่นดิ
เราเดินเนี่ยก็เมื่อยขาแล้วนะพี่ตั๊ก
ผมที่เรามาไม่เหรอทางเนี้ย คือหูว่าเรื่อง เดี๋ยว
อะไร ไหน
นั่นน่ะ
เอ้า
ใครใช่ป่ะ
เฮ้ยพ่อน้องมอสเหรอ ไหนถือดิพี่ตั๊ก
ใช่ป่ะดูดิ มันทำผิด เฮ้ยใช่ดู
ไอ้มึงโจ้ เบิ้ลนั่นแหละ
哦，靠错了，
โอ้โหพี่ตั๊กล่างเขาดูดิ ออกม่วงๆนะ
ไหน
这个朋友靠的，
เป็นช้ำๆเลยเจ้าว่ะ
เออ
哦，
เป็นรอยดู
这是我的，这我这不是阿们的，
อ๋อมีว่ะ
เอ้ยเป็นหลังเป็นไงนะอ๋อ ผมว่า
เนี่ยเหรอที่เขาโดนฟันอ่ะ
ได้โดนฟันเอ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะ
哦，有当
กี่ท่านแล้วครับกี่ท่านแล้วครับ
อ๋อเราไม่เจอลุงคนนานเลยนะ
โอ้
อ๋อม่วงไงดู
เนี่ยออกม่วงๆเนี่ย
มาดูเห็นปะไม่รู้จะกล้องเห็นไหมนะ แต่ม่วง
哦，这个。
อะไร
มีรอย
เอ้ยแต่ไม่เข้านะ
แต่ว่า ช้ำ
เอาทุกคนไม่รู้ผม
ช้ำแล้วก็ม่วงด้วย
ทนลองดูในกล้องดิ
老老
เหล่านะเขาบอก
เอาเหล่า
嗯，老老
เอาม่วงเลยอะ
老，同一样，
ท้องยี่
那
แล้วนี่นะเกือกเขาเน่ะพายานเลี้ยวเขาแหละ
有那么那个呢？才可以有呢。
เขาบอกอยู่ในป่านู่นนะ
เอามาเมียวอ่ะ
哦，没得。
ใครไม่ได้กินข้าวนะพี่ตั๊ก
โอ้โห แต่ว่าอันนี้
ก็
แต่ว่า
嗯，
โอ้โหประตูหลังเขาเนี่ย
我个这
หนาว
老的中啊。
โอ้ยเราเดินมาเนอะพายายมาเลี้ยวเลยเค้กเกอ
我这个路没那个有了，该路没那个呢。
เขาบอกบ้านเขาอยู่ในป่านู่นนะพี่ตั๊ก
路
ใหญ่ก็
两个两个两个，
อ๋อมึงกูอยู่ที่เรเดอร์เลย ผมบอกว่าผมมาเมื่อเช้านี่ผมไม่เจอนะ
有，这เอาไปบ่อย 有样
แต่ว่าหลังเขาไม่รู้เป็นอะไรนะ
有，我都没那个开个，有个那个会不？
เอาไงดีพี่ตั๊กเราก็เจอพ่อเขาละเจอพ่อน้องมอสแล้วนะเราก็ต้องกลับไปบอก พี่อินดาแล้วก็ น้องมอสอ่ะ
เราไม่ได้เอาอะไรมาเลยจริงๆก็ผมมาซื้อของไว้แล้วแต่ว่าเมื่อเช้าเอามาแต่ว่าเย็นนี้ฮะเราไม่รู้จะเจอว่าไงเราก็เลยผมเองก็ลืมมาด้วย
ใช่
เดี๋ยวรีบ
ไอ้นะในช่องยาโอ้ท้องยาละ
嗯
ไม่แน่เดี๋ยวเราจะ
กลับไปเอาของ
กลับไปเอาของรีบกลับไปเอาของแล้วบอกจินดาด้วย
ใช่ครับ
รีบกลับไปเอาของก่อน
ช่องยาโอ้คู่กับท้องยา
嗯
ถ้าน้องจ้องยาถ้าก็เกนะก็มากูจ้ามอ
嗯嗯
โอเค
นะเราก็ได้บอกเขาไว้ว่า
嗯
เดี๋ยวเราจะกลับไปก่อนนะทุกคนกลับไปซื้อของก็ไปบอกพี่ยินดาแล้วก็บอก
ใช่ นี่ ใช่
ลูกเขาในนะน้องมอสอ่ะ
ครับผมอันนี้เราลืมจริงๆนะจริงๆถ้าเจอ
ไม่อีกอย่างเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาเจอกันด้วยนะ
เราไม่คิดว่าใช่เราไม่คิดว่าเราจะเจอด้วย
โอ้โหท้องยาก็เราก็ไม่ช่วยมันก็
เออ
โอ้
ช่วยซื้อเดี๋ยวเอายามาด้วยพี่ตัก
โอ้แต่หลังมันม่วงจริงว่ะ
ยานี่ลืมไม่ได้เลยนะ
ช้ำ ใช่ไปเดี๋ยวคุยอาไซอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
พอเราบอกเขาว่าเราอย่าเพิ่งไปไหนนะคือแบบเรามาทุกทีเขาชอบหายไงบอกเขาว่าอย่าเพิ่งไปไหนรอตรงนี้เดี๋ยวเราจะรีบไปเอายาแล้วไปบอกจินดา
ท่านเดินไปแล้วแหละนะใต้น้องจ้องยี่
อืม
เออ
ท่านเดินใต้
โอ้กูอ่ะ
อืม
เกิดมันก็กูจะเราก็ได้บอกเขาไว้ว่า เดี๋ยวเราจะกลับไปเอาของ
ไปเรารีบกลับไปของเดิมมันมืด
ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะถ้ามืดบางทีอาจจะต้องมาพวกสว่างสว่างหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จินดาไม่แน่อาจจะมานะพี่จินดา
อาจจะมาใช่จินดาไม่น่าจะมาต้องบอกมันก่อนไม่แน่เผื่ออาจจะมาไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่าเผื่อเป็นของดีด้วย
โอ้คุณทองยา
อืม
จินดาเองก็เป็นห่วงพ่อน้องมอสเหมือนกันนะน้องมอสก็เป็นห่วงกันเดี๋ยวรีบบอกจินดากับน้องมอสก่อนเผื่อเขาเป็นเขาตอนนี้เขาก็เป็นห่วงอยู่
ใช่ มาทางนี้พี่ตา ทางนั้นมันรก ก็อากาศเนี่ยเย็นเขาบอกว่าหนาวด้วยนะ
เขารอไหม
แต่ว่าโดนฟันไม่เป็นไรด้วยพี่ตั๊ก
เป็นรอยแต่ว่าโอ้โหเป็นรอยช้ำเลยนะ
ว่าเป็นรอยช้ำอ่ะ
เหมือนน้องมอสอะ
เหมือนน้องมอสเลยที่เราฟันน้องมอสไอ้ที่เราเจอแรกๆอ่ะ
ใช่เหมือน น้องมอสเมื่อก่อนผมเองก็ฟันโดนนะผมว่าโดนนะแต่ว่าเป็นแค่รอยช้ำ
ใช่
พ่อเขาเออเหมือนกันผมว่าเฮ้ย
แต่พ่อเขาเนี่ยออกม่วงๆเขียวๆยังไงไม่รู้
ช้ำๆอะ
เดี๋ยวเราจะกลับไปเอายาแล้วก็เอาของกินไปให้
โอเคเรารีบกลับเลย
ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะถ้ามืดก็
เราจะมา
เราก็ต้องมากันพรุ่งนี้
ถ้ามันไม่ดึกมากนะคนแต่ถ้ามันไม่ดึกมากเราจะมาอีกนะเราจะรีบมา เราตอนแต่ตอนนี้เราคือเราต้องรีบ กลับไปเอาของแล้วก็บอกจินดาแล้วก็น้องมอนนะ
โหกว่าเราจะหาเจอนี่ก็
หลายครั้งหลายมาหลายรอบกันนะก็จะหาเจอ
ใช่ไง
ทุกคนก็ นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้ก็เกิดว่าลง
เดี๋ยวนะทุกคนหนามเยอะมากเลยที่นี่
นะทุกคนก็รีบบอกข่าวดีกับจินดาแล้วก็น้องมอนนะครับผมว่า
เราก็ได้บอกลุงเขาว่าให้รออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนเด็ดขาดนะเดี๋ยวเราจะกลับไปบอกพี่จินดาแล้วก็เอาของกิน มาให้แล้วก็อีกอย่างนะเราต้องเอายามาให้ด้วยนะครับผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ตามให้เราทั้งสองด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับนะถ้าไม่มืดเดี๋ยวผมจะรีบมาหาพ่อน้องมอสด้วยนะครับผมไปทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ